ราศีพิจิก ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายนปี 2567 ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ก็นับว่านะคะจะยังเป็นช่วงเวลาที่ชะตาชีวิตของคุณยังอยู่ในจุดที่ดี เพราะว่าจะมีดาวหลายดวงนะคะ โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสนะคะ รวมไปถึงดาวอาทิตย์ ดังนั้นนะคะ คุณควรจะใช้ช่วงเวลานี้พยายามเร่งสร้างผลงานที่มีอยู่ ไม่ว่าจะไปสมัครงานที่ใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะต้องเอาเวลาที่มีไปสะสางงานเก่าๆที่ได้รับมอบหมาย เพราะว่าคุณก็จะมีโอกาสได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่จากคนรอบตัวเป็นพิเศษ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย และส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็คือในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพอริ ก็จะส่งผลนะคะให้เจ้าชะตา มีโอกาสที่จะต้องไปเจอกับงานที่มันยากๆ หรือว่าปัญหาใหญ่ บางครั้งนะคะจะเป็นเวลาที่คุณจะต้องวุ่นวายกับเรื่องของตัวเองเรื่องของครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง แต่เพราะว่าดาวอังคารนะคะมีตำแหน่งทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ด้วยความเข้มแข็งของดวงดาวนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิก จงมั่นใจได้เลยว่าต่อให้คุณจะต้องไปเจอกับเรื่องที่มันแย่แค่ไหนนะคะ คุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาที่มีไปได้ วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ในภพมรณะ มีตำแหน่งทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ถ้ามองในแง่ดีนะคะ ก็แปลว่าคุณจะมีโชคลาภจากเงินมรดกเงินประกันภัย หรือว่าจะมีโชคดีนะคะ เกี่ยวกับความเสียหายเข้ามา แต่ถ้ามองมุมที่ไม่ดีก็แปลว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวเกี่ยวกับการสูญเสียได้เหมือนกัน วันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนวินาศจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะคะ และวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงาน จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะตามมาอีกหนึ่งดวง ก็แปลได้ว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีดวงดาวโคจรอยู่ในภพมรณะถึง 3 ดวง หากใครนะคะที่พื้นดวงเดิมของคุณนะคะ ไม่ดีอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ว่าจากนี้ไปจนถึงกรกฎาคม คุณก็มีเกณฑ์จะตกงานจะถูกเลิกจ้าง หรืออาจจะต้องสูญเสียของคนที่คุณรักไปก็ได้ บางคนนะคะอาจจะต้องยุติความสัมพันธ์กับคนรัก หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต อาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนงานก็ได้ ก็นับได้ว่านะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิก ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าไปอยู่ในจุดที่พลิกผันครั้งใหญ่ ยังไงนะคะก็ขอให้อดทนรอ พาตัวเองนะคะให้พ้นกลางเดือนกรกฎาคมไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะมีความคลี่คลายและชีวิตของคุณก็จะได้พบกับความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองความสมหวังมากขึ้น ดังนั้นนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ เจ้าชะตาก็ต้องพาตัวเองนะคะ ไปเจอกับข่าวร้ายๆ หรืออาจจะต้องไปเจอกับปัญหาที่มันมีเข้ามา ยังไงก็ต้องอดทนไปก่อน เพราะว่าในเดือนกรกฎาคม ดวงดาวทั้งหลายก็จะค่อยๆย้ายออกจากภพมรณะนะคะ เข้าสู่ภพสุภะ ชีวิตคุณก็จะกลับมาดวงดีแล้วก็โดดเด่นอีกครั้ง มาดูในด้านการงานกันนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็ยังโคจรร่วมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น อาจจะเป็นช่วงที่ถึงแม้ว่าภาระการงานของคุณจะดูวุ่นวาย แต่งานของคุณนะคะมันก็จะมีความสำเร็จ หลายคนจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือทำให้การงานของคุณสามารถลุล่วงสำเร็จไปได้ คุณมีเกณฑ์นะคะจะได้เจอกับหุ้นส่วนทางการงานทางธุรกิจเข้ามา พอช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวการงานจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพมรณะ โคจรร่วมกับดาวพุธ ก็อาจจะส่งผลนะคะทำให้สถานการณ์การทำงานของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณจะมีความรู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่ายในงานที่ทำหลายคนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะตกงานจะถูกเลิกจ้าง หรือว่าตัวของคุณเองนะคะ ก็จะลาออกเพราะความอึดอัดใจก็ได้ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็อาจจะมีความซบเซาบ้าง แต่ถึงแม้ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานจะเข้าสู่ภพมรณะ แต่ว่าดาวการงานของคุณจะโคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชค นั่นก็แปลว่าการงานของคุณที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วงนี้ จะมีความโชคดีแฝงอยู่ในนั้น หลายคนนะคะจะได้พบกับความสำเร็จจะมีความมั่นคงตามเข้ามาในอนาคต แต่ใครนะคะที่ดวงดีอยู่แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ายังมีความสุขกับการงานที่ทำอยู่ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินของชาวราศีพิจิก จะดวงดีนะคะ มีความสมหวังด้านการเงิน เพราะว่ามีดาวหลายดวงนะคะที่จะไปโคจรร่วมกันกับดาวการเงินของคุณ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่ ก็ส่งผลนะคะให้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินนะคะจากผู้ใหญ่หรือว่าได้รับค่าตอบแทนจากธุรกิจจากงานที่คุณทำอยู่ และดาวการเงินนะคะไปโคจรอยู่ในภพปัตตนิก็แปลว่าเจ้าชะตาจะได้เงินได้ทองได้ของมีค่าจากคนรักก็ได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็จะมีความโดดเด่นไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ถือว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน และถึงแม้ว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพมรณะ แต่ด้วยมาตรฐานของดวงดาวเป็นเกษตราธิบดีก็จะส่งผลให้คุณจะมีโชคลาภจากเงินมรดกก็ได้ แต่ชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวศุกร์เองก็จะโคจรเป็นมรณะเช่นกัน ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณเองก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะได้ไปเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วบางทีช่วงนี้นะคะ คุณก็จะมีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรักของคุณ อาจจะมีความหึงหวงนะคะ หรืออาจจะต้องไปเจอกับปัญหามือที่3ก็ได้ แต่ถ้าหากคู่ใดนะคะที่ความรักของคุณมั่นคงดีช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นพิเศษ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ดาวความรักของคุณจะไปโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็จะส่งผลให้หลายคู่นะคะ คนรักของคุณอาจจะเกิดเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง